ไงเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Tonight Show กับพิธีกรคนโปรดของคุณ คุณไบรท์กันอีกครั้ง เราทุกคนต่างก็มีความทรงจำที่เราหวังว่าเราจะลืมมันได้ แต่ในทางกลับกัน ผู้คนเหล่านี้จาก Reddit World ก็กล้ามากพอที่จะแบ่งปันเรื่องที่น่าอับอาย น่าหงุดหงิด และความล้มเหลวครั้งใหญ่แก่คนทั้งโลก รูปแรกที่เราเตรียมมาให้คุณนี้เป็นรูปจากคุณแม่ที่ต้องการหาของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดให้กับลูกชายของเธอ เด็กๆ สมัยนี้ไม่คิดว่าของเล่นแบบเดิมๆเป็นของขวัญอีกต่อไปแล้ว สมาร์ทโฟนและอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆ จึงเป็นตัวเลือกที่นิยมมากที่สุด ด้วยความคิดนี้ในหัว เธอจึงตัดสินใจซื้อ PlayStation 5 ให้กับลูกชาย แต่หลังจากที่ของขวัญมาถึง กล่องสินค้ามาถึง มันก็ถูกฉีกขาดแล้ว และข้างในก็มีก้อนอิฐสีดำแทนที่จะเป็นเครื่องวิดีโอเกม ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือเธอสามารถบอกได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในระหว่างการขนส่ง และมันไม่ได้เกิดจากผู้ขาย เพราะอีเมลที่เธอได้รับตอนที่มีการจัดส่งพัสดุของ เธอบอกว่าพัสดุมีน้ำหนัก 17.5 ปอนด์ แต่ก้อนอิฐนั้นมีน้ำหนักประมาณ 30 ปอนด์ หวังว่าเธอจะขอเงินคืนได้นะ ถ้าไม่งั้นอย่างน้อยลูกชายของเธอก็น่าจะพอเล่น Minecraft ในชีวิตจริงได้อยู่ ลองดูที่รูปภาพที่ 2 นี่สิ จะถ่ายว่าคนที่แชร์รูปภาพนี้ทำงานที่ร้านอาหารก็คงเป็นไปได้อยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเขายังทำงานอยู่ที่นั่นไหมหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้น ตอนที่มีลูกค้าใหม่เดินทางมาถึง บริกรก็น่าจะทักทายเขาและรับออเดอร์ของพวกเขาด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่ลูกค้าทานอาหารเสร็จ พวกเขาก็จ่ายเงินและออกไป แต่พวกเขาทิ้งเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เอาไว้บนโต๊ะให้บริกรคนนั้นด้วยนี่สิ พวกเขาให้ทิปถึง 100 เหรียญ ถ้าคุณคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ใจป้ำมากๆแล้ว รอฟังกันต่อก่อนตอนที่บริกรหยิบธนบัตรขึ้นมาเขาก็เห็นข้อความคุณโดนหลอกแล้วอยู่ในนั้น กลายเป็นว่าทิปนั่นคือเงินปลอม นั่นแหละคือวิธีที่จะทำให้ใครสักคนมีปัญหาเรื่องความไว้ใจ หวังว่าเงินจ่ายค่ากาแฟนั้นจะเป็นของจริงนะ อย่างน้อยน่ะ โอเค มาที่รูปภาพที่ 3 กัน ชายคนนี้เผลอปัดขวดน้ำอัดลมตกโดยไม่ได้ตั้งใจ และมันก็หกเลอะเทอะอยู่บ้าง แต่เรื่องตลกคือมันร่วงลงโดยตั้งกลับหัวกลับหางอย่างสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่หกกระจายไปทั่วช่างโชคดีอะไรแบบนี้นะแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้พบกับปัญหาใหม่อยู่ดี นั่นคือเขาจะยกมันขึ้นมายังไงโดยที่ไม่ทำให้พื้นไม้ของเขาเลอะเทอะไปมากกว่านี้ หากมี challenge โยนขวดแล้วตอนนั้น ฉันเดาว่าเขาคงทั้งชนะและแพ้ในเวลาเดียวกัน นี่คือความคิดบ้าๆความคิดหนึ่งหากเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณตัดด้านบนของขวดออกอย่างระมัดระวัง เสียบหลอดลงไปและดื่มเครื่องดื่มของคุณต่อได้เลย หรือไม่ก็พลิกบ้านของคุณกลับหัวกลับหางซะ เรามาดูกันที่รูปภาพที่ 4 ซึ่งแสดงให้เห็นช่วงเวลาพายุหิมะที่น่าอึดอัดใจมากผู้ใช้ Reddit ที่ถ่ายรูปภาพนี้โพสต์มันจากทะเลสาบทาโฮ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามีฤดูร้อนที่แห้งแล้งและฤดูหนาวที่อากาศหนาวเย็น และมีหิมะตกเป็นประจำ อย่างไรก็ตามในช่วงฤดูหนาวปีนี้ พวกเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งเพียงเพื่อพบว่าหิมะนั้นหนาระดับนาเนีย มีแนวโน้มว่าเขาน่าจะออกไปดูสภาพรถทันที แต่กลายเป็นว่าหาไม่เจอเลย ถนนทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหิมะที่เกือบจะสูงเท่าต้นไม้ จากนั้นเขาก็เห็นกระจกมองข้างของรถตัวเองที่หักอยู่เราสามารถสันนิษฐานได้ว่ารถกำจัดหิมะมีส่วนในชะตากรรมของมัน แต่ณจุดนั้นเขาอาจแค่หวังว่าความเสียหายอาจไม่แย่กว่าที่เขาคิดไว้ ฉันพนันได้เลยว่ามันเป็นการ cardio ที่ดี และข้อเท็จจริงที่ว่าประเภทของหิมะนี้นั้นแข็งจนเกือบจะเท่าซีเมนต์นั้นก็ไม่ได้ช่วยพวกเขาเลยเช่นกัน เขายังคอมเมนต์ด้วยว่าถ้าคุณต้องลองต่อยมัน มือของคุณจะหักแทน หวังว่าเจ้านายของเขาจะไม่ว่าที่เขาไปทำงานสายวันนี้นะ แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าทำไมถึงมักมีการห้ามจอดรถก่อนพายุหิมะจะตกหนักเช่นนี้ รูปภาพที่5ที่เราเตรียมไว้ให้คุณนั้นจะทำให้คุณนึกถึงว่าการนั่งเครื่องบินนั้นสามารถสร้างความรำคาญใจได้มากแค่ไหนการนั่งเครื่องบินอาจกลายเป็นฝันร้ายได้ง่ายๆ เหตุผลที่ทำให้ประสบการณ์การเดินทางของผู้ใช้ Reddit คนนี้จบลง นั่นก็เพราะผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหลังเขาเลือกที่จะวางเท้าของเธอไว้บนที่วางแขนของเขา หวังว่าเท้าเธอจะไม่ส่งกลิ่นนะ เดาว่าทางออกที่ดีที่สุดหากเรื่องนี้เกิดขึ้นคือทำตัวแบบที่คนมีเหตุผลจะทำและติดต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่อง รูปภาพที่ 6 นี้จะสอนเราเกี่ยวกับความสำคัญในการอ่านคู่มือแนะนำมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนมีเครื่องฟอกอากาศไว้ใช้ในบ้าน ผู้ใช้ Reddit รายนี้ก็เช่นกัน เขาใช้งานมันทุกวัน แต่คุณภาพอากาศในบ้านของเขาไม่เปลี่ยนเลย และนี่คือเหตุผล เมื่อเขาตรวจสอบสาเหตุของปัญหาแล้ว เขาก็พบว่าตัวกรองถูกหุ้มพลาสติกตลอดเวลา อย่างน้อยมอเตอร์ก็ไม่ได้ไหม้เนื่องจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเขา และถ้ามองในแง่ดีแล้วก็เขาก็ประหยัดเงินค่าเปลี่ยนตัวกรองไปได้เยอะอยู่ คุณรู้จักประโยคที่ว่านกที่ตื่นก่อนได้หนอนตัวโตกว่าไหมรูปภาพที่ 7 ที่เราเตรียมไว้ให้คุณคือสิ่งที่พิสูจน์ว่าประโยคนั้นพอจะเป็นเรื่องจริงอยู่บ้าง ในช่วงสุดสัปดาห์หนึ่ง ผู้ใช้ Reddit รายนี้ได้มุ่งหน้าไปร้านขายของเพื่อซื้อไก่ย่างแสนอร่อย แต่น่าเสียดายที่มันดันขายหมดเกลี้ยง ในขณะที่เขาเดินไปยังทางออก นั่นแหละคือตอนที่เขาพบสตรีรายนี้เดินผ่านเข้าไป รถเข็นของเธอเต็มไปด้วยไก่ย่างของร้านค้า เธอเหมามันหมดเลยฉันเดานะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมร้านค้าบางร้านถึงกำหนดขีดจำกัดจำนวนสินค้าที่คนหนึ่งสามารถซื้อได้ แต่นี่คือเคล็ดลับของคนชอบเหมา แค่โทรหาร้านค้าในท้องถิ่นของคุณล่วงหน้า และแจ้งให้พวกเขาทราบเกี่ยวกับการซื้อครั้งใหญ่ของคุณ รูปถัดไปจะทำให้คุณหวังว่าจะมีนโยบายคืนเงินสำหรับแผนการเดินทางที่ล้มเหลว ผู้ใช้ Reddit รายนี้ไม่ได้ออกไปพักร้อนนับตั้งแต่ปี 2020 นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตื่นเต้นที่จะได้เดินทางไปยังเม็กซิโกกับครอบครัวบนเรือสุดหรูเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับเขา ในวันแรกของการเดินทางเขาลื่นและทำเท้าตัวเองหัก เขาต้องใช้เวลาตลอดทั้งการเดินทางนั่งบนวีลแชร์โดยพลาดเรื่องสนุกๆทั้งหมดไป เราหวังว่าเขาจะได้พักร้อนอย่างที่เขาสมควรได้รับในเร็วๆนี้นะฉันหวังว่าคุณจะไม่ได้กำลังกินอะไรอยู่นะ เพราะรูปที่ 9 นี้อาจทำให้คุณหมดอร่อยเลยก็ว่าได้ ผู้ใช้ Reddit รายนี้มุ่งหน้าไปยังร้านโดนัทที่มีชื่อเสียงเพื่อซื้อโดนัทสักชิ้นให้ตัวเอง เธอซื้อครัวซองไก่งวง จากนั้นเธอต้องรอออเดอร์ตัวเองถึง 20 นาที เรื่องมันแย่ลงตอนที่เธอเปิดห่อกระดาษของเธอและเห็นสภาพอาหารด้านใน มันดูเหมือนกับว่าครัวซองของเธอถูกอุ่นในมอดอยังไงอย่างนั้น และแน่นอนมันไม่เหลือรูปลักษณ์ของการเป็นอาหารอีกต่อไป คุณรู้ไหมว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร รูปภาพถัดไปที่เราเตรียมไว้ให้คุณนี้เป็นรูปที่ค่อนข้างน่ากลัวหากคุณเป็นคนชอบทิ้งจานสกปรกเอาไว้ในอ่างล้างจานจนกระทั่งมันเต็มแล้วก็คุณอาจอยากเปลี่ยนนิสัยนั้นนะเพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมือของผู้ใช้ Reddit รายหนึ่งหลังจากที่ต้องล้างจานเป็นเวลา 20 นาทีแต่ไม่ต้องกังวลไปสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเราไม่รู้ว่าชายคนนี้มีอาการหรือไม่แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นอาการที่หายากมากที่เรียกว่ารอยย่นบนฝ่ามือจากน้ำในกรณีนี้การสวมถุงมือเพื่อล้างจานก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรอกนะรูปภาพสุดท้ายจะทำให้คุณต้องสงสัยว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เป็นเรื่องจริงมาตลอดเลยหรือเปล่านั่นก็เพราะปีกไก่เหล่านี้มีขนาดเล็กจนเกินไปหรือชายที่ถือปีกไก่คือยักษ์กันนะหลังจากพูดคุยกับพนักงานเสิร์ฟเกี่ยวกับขนาดของอาหารที่ผิดปกติเขาก็ได้รับแจ้งว่ามันอาจมีสาเหตุมาจากซัพพลายเออร์รายใหม่ที่พวกเขาร่วมงานด้วยพวกเขาควรหาซัพพลายเออร์ใหม่โดยเร็วหากต้องการรักษาลูกค้าไว้จริงไหมและนั่นคือทั้งหมดสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามเราที่นี่ The Tonight Show กับคุณไบรท์